เฮ้ยมาไวมาไวขอไว้หน่อยขอไว้หน่อย
400 400 400
ดิ่งไปซ่อม400ให้หมดด้วยซ่อม400หมดนะระวังโดนเกี่ยวระวังโดนเกี่ยว
เกี่ยวเองเกี่ยวเอง
เร็ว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 ระวังโดนเกี่ยวเพื่อน
พังแล้วลำโพงจะพังแล้วกูจะพังแล้วกูจะพังแล้ว
เร็ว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 เพื่อนเร็ว
ถึงแล้ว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 นะถึงแล้วนะเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
เอาเลยบอส
หน่อยหน่อยหน่อยเรื่องเรื่องเรื่องที่เล่นเรื่องที่เล่น
เร็วหลัง
เรื่องที่เล่นเร็ว
หลังคุกหลังคุกไม่ได้คุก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 
เกี่ยวมันไว้เกี่ยวมันไว้
อา8 อา8ซ่อม400
ไม่มึงฟังก่อนรวมกูไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงแยกแล้วไอ้สัตว์เร็วๆเอาที่หนึ่ง
ไม่มึงต้องมามึงต้องมา
ไอ้ตรงร้านอ่ะร้านของทำ
เฮ้ยแล้วกูจะพัง
เรามาครบยังวะเรามาทุกคนยังเนี่ยตรงนี้เรามาครบจบที่ร่วมกันอยู่เพื่อน
ต้องมาไม้หมด
มันเอามัน
แตกมันร่วงมันแตก
รถมันออกได้นะพี่
มีร่วงมีร่วงตรงเสานิดนึง
จะเล่นหมดเลย
รวมอยู่ไหนวะ
มารวมดิมารวมดิไอ้เหี้ยมึงรวมกันไม่ได้เลยเนี่ย
เยอะแล้วเยอะแล้วโต๊ะแค่โต๊ะ
รวงเยอะจัดรวงเยอะจัด
เฮ้ยผมหล่นนะผมหล่นนะ
มาเขามามานี่มานี่
ผมพี่เดียวนะพี่หล่นนะพี่
โอ้ยรอดรอด
มาดิตรง35ตรง35มาดิ
35ลง35เร็วลง35
เฮ้ยผมหล่นผมไอ้
ถนนเพื่อนตรงถนนเพื่อน
เลยตรงถนนเลยเร็วเร็วเร็วรีบเซ็ต
ว่าไฟนี้เราแดกแน่นอนอ่ะ
ที่นึงลงที่นึง
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยลงเลยลงเลยเนี่ย
ลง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 
ไม่ต้องวิ่งขึ้นไปก่อนนะไม่ต้องวิ่งขึ้นไปก่อน
เล่นเลยเล่นเลย
เอาดิเอาดิเฮ้ยดูเนินดีๆดูเนินดีๆเล่นฝั่งเราเล่นฝั่งเราเพื่อน
มีตำรวจมาสองตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เย็นเย็นช้าช้า
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางมาทางขวาเยอะมาทางขวาเยอะมาทางขวาเยอะตายเลยเฮียเอาไปโทรกัน
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิตรงนี้ช่วยเพื่อนดิ
มาดิ
เอามีมายาเอามีมายาไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อน
แท็กยิงหน่อย
อุ้มศพเพื่อนอุ้มศพเพื่อนไปถนนอุ้มศพเพื่อนเร็ว
บอกเดียว
ตายยาวไหวไหวไหวไล่ปืนมาหน่อยมันมุดมามันมุดมา
สายมุดสายมุด
บัวช่วยกูย้ายบ้านหน่อยเอาไปบนถนนบนดีกว่าเอาไปบนถนนเอาไปบนถนนย้ายบ้านหน่อยย้ายบ้านหน่อยย้ายบ้านหน่อย
มันไปดิมึงยิงศพมาขวาถนน
กันกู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 กันเฮียอะไรเนี่ยกระจอก
มันมาส่งมันมาส่งมันมา
มันโดนแล้วเพื่อน
ไปวนไปวนไปหน่อยช่วยไป
ย้ายศพย้ายศพ
เฮ้ยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อย
ทำเหี้ยอะไรทุเรศ
คุยอะไรสัตว์
มันนี้มึงเอามันนี้ยิงปืนมันนี้ไอ้เหี้ยล็อกปืนหน่อย
ไปจุบเพื่อนไปจุบเพื่อน
ที่ไม่ชุบเพื่อนกันเยอะที่ไม่ชุบเพื่อนกันเยอะ
เอาให้ตายลงใจเอาให้ตายลงใจ
ที่ไม่ชุบเพื่อนเยอะที่ชุบเพื่อนเยอะที่ไม่ชุบเพื่อนเยอะ
นี่แหละ
ลีให้หมดตรงนี้มึงลีให้หมดพี่ไม่ได้ตรงนี้มึงลีให้หมด
พี่ไม่ได้ชุบเพื่อนกันนี่ พี่ไม่ได้ชุบ
ไม่อย่างเงียบพี่เด็กไม่อย่างเงียบพี่บ้านเข้ามายิงในไฟหน่อยพี่บ้านพี่บ้านเข้ามายิงในไฟหน่อยพี่บ้านไม่
ไป
ไปยิงกูดิยิงกูดิกิด ชุบเพื่อนตรงนี้ตรงนี้
มึงช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อนได้หมดพี่ไม่ได้มึงไหวแล้วมึงไหวชุบต่อชุบต่อตื่นมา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 ชุบต่อฟังเสียงเพื่อนฟังเสียงเพื่อน ตื่นมาชุบต่อ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออไปชูเพื่อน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 โห
อยู่ลีตรงนี้มึงดีให้หมดเลยมึงดีให้หมดมึงดีให้หมด
เอาดิเอาดิเอาดิ
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิ
ใช่มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อน
เอ้ยปิดกูชุบหน่อยปิดกูชุบหน่อย
ปนปืนมันดิปนปืนมันดิปนปืนมาเร็ว
เออสวยชนไปเลย
ๆชนมาดิไอ้นั่นวิชั่นไอ้นั่นวิชั่นไอ้นั่นวิชั่นวิชั่นว่างเอาดิเอามาดิ
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยน้อง
หลบพี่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  สวยสวยสวย มีอีกมีอีกมีอีก
กูชุบมาแตง
กระจอกไอ้เหี้ยชุบเหี้ยเลยควายพี่เกลรอผมรอผม
ใจเย็น
เตะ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 ผมเตะดิ ตายเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย กับกูอีกเยอะไอ้น้อง
หยิบศพมันล้วงหยิบศพมันล้วงกลางลงตรงกลาง ลูกโก้บ้านพี่ศพอ่ะ
ไหวป่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวควยกระจอกจัดเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจัดไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มป่วยแล้วเบียร์เบียร์ปากกูอยู่เลยไอ้สัตว์ฟอร์มหลอกกูเลยวะ
เลิกเบียวเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควายไอ้ควายไอ้เหี้ยกาก เมียไม่เงี้ยกูอยู่เลย ชัดต่ำ
พอ
เหี้ย
พอเลยพอเลย
ไอ้เหี้ยช้างอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยช้างอยู่ไหนอะ
ป่วยตึงแค่ปากไอ้เหี้ย
ไอ้ช้างอยู่ไหนวะ
จีตรงจีให้แลมโบหน่อยเว้ย
เจนก็แพ้กู
ไอ้พวกเบียว
โอเคเลยที่มึงโดนไฟใหญ่เพราะว่ากูไม่มาไง กูมานี่ไงเป็นไงกองหมดอ่ะ
เพื่อนมันเหลืออีก2 ศพ
จะแพ้นี่
ดูไฟหน้ารถกูดิเยี่ยมยาวอ่อนไฟตาแดง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดเหี้ย
เหี้ยกีเจนกีเจนก็แพ้กูมึงหรือเปล่าเหี้ยเจนหรือเปล่า
พอฟังต่อไปนี้คอแล้วพอ
อยู่ไหนเด่น
อาอยู่ไหนอ่ะ
มีใครไปห่อเหลือให้เพื่อนไหมอ่ะตอนเนี้ย ไอ้ปืนสองศพปืนมีห่อเอาห่อให้เพื่อนหน่อย
มีศพไอ้เหี้ยช้างอยู่
นะเพื่อนทำไมศพเหลือเต็มเลยวะ
เฮ้ยถือศพไว้
ศพเหลือเต็มเพื่อนศพเหลือจริงเพื่อนไม่อวยไม่อวยศพเหลือจริง
ให้บอกสิกับวนกลับมาอุ้มดิ
มีใครมีฮาคีไหมมีฮาคีไหมมีใครมีฮาคีไหม
กูมี
เพื่อนหลังอันนี้ฟังเพื่อนนะหลังนี้ฟังเพื่อนนะ
กูตามอยู่เฮ้ยขอ
ศพเหลือพี่จิงจุ้งเนี่ย
เฮ้ยมึงฟังกูนะตรงไฟเงียบเลยไม่ต้องคุกไม่ต้องบอ
มาเพิ่มหน่อยได้ป่ะไอ้เกี้ยวมาเพิ่มหน่อย
ไม่มีเพื่อน
เฮ้ยใครมีห่อเพื่อนไหนอ่ะ
มีห่อเหลือให้เพื่อนไหม
พี่เกียวมาม่ามือว่างพี่เกียวมาม่ามือว่าง
มาม่าไปมาม่าไปเดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อนมาม่ามา
มาม่ามา
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยเพื่อนกูตกแล้วห่อเลย
เฮ้ยมารวมห่อกันตรงกลางได้ป่ะมารวมห่อตรงกลางเพื่อน
แล้วกูจะไปกับใครอ่ะ
เฮ้ยมารวมห่อตรงกลางเดี๋ยวกูกลางคิงให้ป้นได้ เฮ้ยมาป้นก่อนป้นก่อนเร็วๆป้นห่อให้หมดเลย
ใครมีห่อให้ชอบเปล่า
มีเวลาเพื่อนมีเวลาป้นโทรศัพท์ไปด้วย
ตรงตกปลาเลยใช่ป่ะ
ใช่มาเลย
เจอละกูเจอละ
จัด
เฮ้ยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อน
เฮ้ยศพกูหายดิ
เอาห่อให้ชอบดีนะ
ไอ้กูลังมาเอาห่อนะแป๊บนึงอยู่หน้าคุก
ใครมีห่อ
ศพกูหายไปเลยมันเด้งเด้งหายหาย
ห่อเดียวเนี่ย
ใครมีห่อ
พี่บ๊อบพี่ไปกับใครอ่ะพี่บ๊อบ
มีเวลานะเพื่อนเวลาจะ
พี่บ๊อบพี่ไปกับใครอ่ะ
มีห่อห่อให้หน่อย
ปืนมันมีสอง
ไปกับบูไปกับบู
เอาไปไว้ในพุ่มก็ได้เออไปในพุ่มก่อนไม่ศพ
โหลอาอยู่ไหนอ่ะอา
ไม่มีใครมีห่อเลย
พี่ชอบมันพี่เอาศพมาพี่ชอบ
กูเอาห่อไปแล้วนะกำลังไปเอาศพ
ไอเดี๋ยวกูไปเอาห่อมาเพิ่มนะ
ศพมันเหลือจ้ะ
เดี๋ยวกูไปเอาห่อมาให้
กูลังมา
กูเล่นแท็บเล็ตอยู่กันนะ
มาเลย
เหลือสองศพป่ะที่ยังไม่ได้ห่อ
ใช่สอง
<laughs>